เสียงของฝีเข็มที่ดังไปพร้อมๆกับเท้าที่เหยียบจักรเย็บผ้า เพื่อตัดเย็บชิ้นงานจากผ้าขาวม้าให้ออกมาเป็นรูปร่าง ก่อนนำวางขายหน้าบ้านภายในตลาดท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เมื่อสิ้นเสียงฝีเข็มนี้ไม่นาน ชิ้นงานจากผ้าขาวม้าพร้อมกับสติกเกอร์ ผลิตภัณฑ์งานคนพิการอำเภอท่าใหม่ที่ติดลงไป ก็พร้อมที่จะวางขายให้กับผู้ที่สนใจและชื่นชอบ ป้าอุมาศรีเกต หญิงพิการทางการเคลื่อนไหวในวัย หกสิบ ปี เจ้าของชิ้นงานผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าเล่าให้ฟังว่า ด้วยร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวย เนื่องจากเป็นโปลิโอตั้งแต่อายุสองขวบ ขาด้านขวาจึงลีบแบนเดินไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไป แต่ตนเองก็ไม่ย่อท้อ เคยทำงานรับจ้างในโรงงานเสื้อผ้า เพราะมีพื้นฐานการตัดเย็บบ้างแต่สู้งานไม่ไหว จึงมายึดอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าขาย และรวบรวมกลุ่มคนพิการมาเรียนรู้และสอนอาชีพ และตัดเย็บเสื้อผ้าส่งขายในแบบที่ไม่เหมือนใคร ในนามของงานชุมชนคนพิการอำเภอท่าใหม่ ปัจจุบันนอกจากการตัดเย็บเสื้อผ้าจากผ้าขาวม้า ยังมีการตัดเย็บกระเป๋า ถุงผ้า และรับงานซ่อมเสื้อผ้าทั่วไปเพื่อเป็นรายได้ใช้จ่ายภายในครอบครัว
ป้าอุมาคะเราตัดผ้าแบบนี้มานานขนาดไหนแล้ว
อ่า อยู่ประมาณ สี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ ตัดตั้งแต่อายุ สิบ เท่าไรล่ะ ปีนี้ หกสิบ แล้วเนาะ ใจเรารักงานผ้าค่ะ ใจเรารักงานผ้า แล้วถามว่าเราเห็นอะไร เราตรงไหนเศษผ้าเราไม่ทิ้ง เราก็เอามาตัดต่อทำเป็นกระเป๋า ทำเป็นอะไรอย่างงี้ค่ะ คือว่าเราทำตรงนี้ได้ เราก็ไม่ต้องไปเป็นภาระของคนปกติเขามากนัก ตอนนี้ก็อายุมากแล้วเนาะ ก็ต้องนั่งวีลแชร์อย่างเดียวค่ะ เพราะว่ายืนนานไม่ได้ค่ะ เป็นข้อเข่าเสื่อมเพิ่มขึ้นมาอีก ค่ะ ก็ใช้วีลแชร์หมุนไปหมุนมาค่ะ แต่เรื่องการตัดเย็บก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราใช้ ใช้มือช่วยตัด การตัดเย็บค่ะ ตอนนี้ก็ตัดเป็นกางเกงต่อเป้า กางเกงเล แล้วก็คือเหมือนกางเกงขาก๊วยผู้ใหญ่อะค่ะ เด็กผู้ใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็มีกระเป๋าหิ้ว ถุงผ้า งานตัดต่อ เศษผ้าเราก็เอามาเย็บตัดต่อให้เป็นกระเป๋า แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ แล้วก็เปิดรับงานซ่อมทั่วไปด้วยค่ะ ราคาก็แตกต่างกันค่ะ มีซิปมั่งไม่มีซิปมั่งอย่างนี้เราก็บวกค่าอุปกรณ์เท่าไหร่แล้วเราก็บวกค่าแรงเพิ่มเข้าไปค่ะ แต่เราจะรับประกันคุณภาพการตัดเย็บของงานคือผ้าดีสีไม่ตกค่ะ ถ้าจุดไหนขาดรับกลับมาซ่อมฟรีค่ะ งานที่ร้านค่ะ เพราะจะโพ้งและล็อกทุกจุดค่ะ แล้วอุปกรณ์ในการตัดเย็บเราก็จะใช้ของวีนัส คือใช้อุปกรณ์อย่างดีให้ลูกค้าค่ะ ตั้งแต่สี่เดือนก็ใส่ได้แล้วค่ะ บวกแพมเพิร์สให้น้องเสร็จ ราคาก็ตัวหนึ่งเก้าสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบค่ะ เพราะว่าผ้าขาวม้าใส่แล้วจะไม่ไม่ล้าค่ะ ทันสมัยใส่งานไหนก็ได้ ใส่กับเสื้อยืดสวมใส่สบาย เพราะเราใช้ผ้าทอบ้านไร่อย่างดี มีทุกสีทุกแบบทุกแนวให้ลูกค้า หรือจะเป็นออเดอร์สั่งตัดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาความใหญ่ความยาวเท่าไหน หรือว่าจะเอากระเป๋าแบบไหน ถ้าลูกค้ามีแบบอย่างมาให้ทางร้านก็สามารถตัดให้ได้ค่ะ เมื่อก่อนก็คือถ้าไม่มีโควิดก็ยังยังก็ดีกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้มีโควิดเนาะก็เหมือนกันหมด แต่เราก็อาศัยว่าเราได้ลูกค้าขาประจำ เราทำงานแล้วคือลูกค้ามาดูงานเราใช้แล้วถูกใจลูกค้าก็กลับมาสั่งตัดอีกก็คือได้เรื่อยๆค่ะ ก็พออยู่ได้อะ
ก่อนหน้าการระบาดของโควิด สิบเก้า สินค้าเหล่านี้ถูกนำไปวางขายภายในโรงแรม แต่เมื่อโรงแรมปิดเพราะสถานการณ์โควิด ทำให้สินค้าที่นำไปวางขายก็ไม่สามารถขายได้ ทำได้เพียงการนำมาวางขายหน้าบ้านภายในถนนสถิตสุข ตำบลท่าใหม่ อำเภอท่าใหม่ และอาศัยลูกค้าขาประจำมาอุดหนุน หรือสั่งเป็นของฝากของชำร่วย โดยสินค้าของร้านป้าอุมาราคาไม่แพงทั้งยังใช้การตัดเย็บอย่างดี โดยกางเกงผ้าขาวม้าเด็กราคาเริ่มต้นเพียงตัวละ เก้าสิบ บาท หากเป็นของผู้ใหญ่ราคาตัวละ สองร้อยเก้าสิบ บาท กระเป๋าสะพายใส่โทรศัพท์ใบละ หนึ่งร้อย บาท นอกจากนี้ยังมีกระเป๋ารูปแบบอื่นๆให้เลือกซื้อด้วย
ก่อนไม่มีโควิด เราก็มีร้านอยู่ที่โรงแรม เค พี แกนค่ะ เราใช้เราใช้สิทธิ์คนพิการค่ะ ให้ทางโรงแรมเขาขายพื้นที่ตรงนั้นให้ แล้วเราก็ทำงานหน้าร้านไป หลังหลังมีช่วงที่มีโควิดนี่โรงแรมปิดเราก็ต้องปิดไปกับโรงแรมค่ะ ที่โรงแรมไม่ได้ขายค่ะ ขายหน้าร้านอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ที่ลูกค้ามาซื้อแล้วก็ลูกค้าติดใจก็โทรมาสั่ง เราก็รับตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาค่ะ
อืม
ค่ะ
แบบนี้เรามีการขายออนไลน์ อะไรอย่างงี้บ้าง
อ๋อไม่มีค่ะ เราไม่ได้ทำตรงนั้น เพราะว่างานขายออนไลน์บางทีลูกค้าไปเจอแบบงานไม่ดีหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่มันก็แล้วแต่เนาะแต่ของป้านี่ไม่ได้ขายออนไลน์คือลูกค้ามาเจอแล้วซื้อไปใช้ แล้วถูกใจในผลิตภัณฑ์ของเราก็สั่งกลับมาค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือรับหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งไปเป็นแบบของฝากของชำร่วย อะไรงี้
ได้ค่ะ รับหมดเลยค่ะ เป็นของขวัญของฝากของชำร่วยได้ค่ะ ค่ะ ขอฝากร้านนะคะ ร้านอุมาผ้าขาวม้าค่ะ อยู่หลังธนาคารออมสินนะคะอำเภอท่าใหม่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
<laughs>
ทั้งนี้สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะอุดหนุนสินค้าของคุณป้าอุมา ทั้งเสื้อผ้า ผ้าไทย ผ้าขาวม้า ผ้าสโรง หลากหลายขนาด ทั้งของผู้ใหญ่และเด็ก สามารถไปอุดหนุนได้หลังธนาคารออมสินสาขาท่าใหม่ หรือติดต่อป้าอุมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า